ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม ASSA วันนี้จะมาสอนการใช้งานรายละเอียดการขายตามเวลาที่ระบุ ไปที่ Analysis เลือกเมนูวิเคราะห์คุณภาพพนักงาน มาที่แถบรายละเอียดการขายตามเวลาที่ระบุ โดยในหน้านี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม ส่วน ส่วนแรก ตัวกรองการค้นหา ส่วนที่ สอง ตารางแสดงข้อมูล ส่วนที่ สาม กราฟสำหรับการแสดงข้อมูล และเปรียบเทียบยอดรวมซื้อขาย มาที่ตัวกรองการค้นหา สามารถค้นหาจากสาขา พนักงาน ประเภทรายละเอียด เดือน ประเภทรายละเอียดการแสดงข้อมูล มีเป็นรายวัน รายเดือน และรายปี ประเภทวัน วันที่ตามเอกสาร และวันที่สร้างเอกสาร และสามารถกดรวมค่าบริการได้ และในตัวกรองการค้นหา สามารถติ๊กแบบดูยอดซื้อ และดูยอดขายได้ มาในส่วนของตารางการแสดงข้อมูล จะเป็นการแสดงข้อมูลชื่อพนักงาน และวันเวลาตามที่เราได้เลือก เช่นถ้าเราเลือกประเภทรายละเอียดเป็นวัน ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด และเป็นการแสดงยอด และเป็นการแสดงยอดซื้อยอดขายของแต่ละวัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเดือน จะเป็นการแสดงข้อมูลยอดขายของแต่ละเดือน หรือถ้าหากต้องการดูข้อมูลแค่ยอดขาย ให้ทำการติ๊กที่ช่องยอดซื้อออก หรือสามารถเลือกดูข้อมูลยอดขายและยอดซื้อก็ได้ มาในส่วนของด้านล่าง ตารางแรก มาที่ส่วนของด้านล่าง อันแรก เปรียบเทียบยอดรวมขายของพนักงาน จะเป็นการแสดงข้อมูลของพนักงานที่มียอดขาย จะเห็นได้ว่าพนักงานคนนี้มียอดขายทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบหก บาท แต่พนักงานอีกคนมียอดขายแค่ สิบสอง บาท ส่วนพนักงานอีกคนมียอดขายเพียง สิบสาม บาท คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อมาตารางด้านล่าง และยังสามารถเปลี่ยนวิธีการแสดงข้อมูลได้ สามารถเปลี่ยนการแสดงข้อมูลเป็นแบบวงกลม หรือจะกดขยายข้อมูลเพื่อดูได้ ต่อมาด้านขวา เปรียบเทียบยอดรวมซื้อขาย จะเป็นการแสดงข้อมูลยอดรวมซื้อและยอดรวมขาย เช่นยอดรวมซื้อมีการ เช่นยอดรวมซื้อมียอดทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย บาท ยอดรวมขายมียอดทั้งหมด สองหมื่นเก้าพัน บาท มาที่ปุ่มพิมพ์ เมื่อกดแล้วจะมีให้เลือกคอลัมน์การพิมพ์ข้อมูลในตาราง เลือกคอลัมน์ที่ต้องการพิมพ์ข้อมูล เมื่อกดพิมพ์แล้วจะเป็นการนำข้อมูลในตารางมาพิมพ์ สำหรับคลิปสอนการใช้งานเมนูรายละเอียดการขายตามเวลาที่ระบุก็ได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณครับ